กำลังเป็นประเด็นร้อนของสังคมเลยคุณผู้ชมเพราะว่านับวันยิ่งมีคนออกมาแฉเรื่อยๆนะว่ากระบวนการการเลือกตั้งสวในครั้งนี้เฮ้ยมันมีการฮั้วกันแถมยังมีการจับฉลากอีกด้วยเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะคะคนแรกที่ออกมาแฉกันแบบหมดเปลือกนะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคุณอานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะคะท่านออกมาแฉว่าการเลือกสวครั้งนี้จะได้สภาฮั้วหรือสภาบล็อกโหวตมีคนคนหนึ่งลักษณะหน้าตาตี๋ๆหน่อยท่านว่าอย่างนี้นะคะพยายามผลักดันให้มวลชนคนของตัวเองไปสมัครสวกันเยอะๆเพื่อให้คนที่สมัครเนี่ยเข้าไปเลือกคนคนหนึ่งที่ล็อกเป้าไว้แล้วคนคนนี้แหละจะเป็นสวแล้วก็มีการให้เงินค่าสมัครเพื่อจูงใจเขาว่าอย่างนี้
อืม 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 ครับ อ่า อืม อืม น่า ใช่
การเลือกตั้งสวครั้งนี้นะคะท่านว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกแต่จะให้คนที่สมัครจ่ายเงินเข้าไปเลือกกันเองเป็นรอบๆหากคะแนนเท่ากันจะใช้วิธีจับฉลากซึ่งไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง
อืม
ศาสตราจารย์ดรอานนท์ทิ้งท้ายไว้อีกค่ะบอกว่าการเลือกสวในครั้งนี้นะคะเป็นประชาธิปไตยที่ไร้ปัญญาสภาฮั้วฝากอนาคตประเทศไทยไว้กับการพนันขอให้ลองไปคิดกันดูนะครับ
อืมพูดถึงดรอานนท์นะเดี๋ยววันอังคารเนี้ยดรอานนท์จะมา
ค่ะ
จะมารายการเรานะครับใครสัมภาษณ์รู้ไหม
ใคร
ฉันกับนิกกี้
อ่าดีเลย ทำไมอ่ะ
อะ
ก็ดีแล้ว
จะได้เรื่องไหม
ได้เรื่อง
อ่ะแต่ไม่รู้สู้ตายอ่ะอีกอีกคนที่ออกมาแฉเรื่องนี้ก็คือคุณสมชายแสวงการนะครับสมาชิกวุฒิสภาคุณสมชายออกมาโพสต์ประโยชน์ผ่านทางโซเชียลนะครับโดยบอกว่านะครับประเทศไทย
อ่าสู้ตายนะ ค่ะ เขาโพสต์ประชด
ฮะ
เขาโพสต์ประชด
ก็ก็เอาโพสต์กันเนี่ยประชดผู้ที่หลัง
โอเคขอโทษค่ะ
ใช่ไม่งั้นเขาก็รู้หมดเสียว่าประชด
อ่าเขาประชดว่าไง
เขาประชดว่าประเทศไทยพัฒนามากเหนือกว่าธรรมชาติใดๆในโลกแล้วเพราะประชาชนทั่วประเทศกว่า สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพัน คนนะครับตื่นตัวทางการเมืองมากเสียสละลงรับสมัครเลือกเป็นสวนะครับมีผู้ศรัทธาเสียสละสูงยิ่งด้วยการลงสมัครเพื่อเลือกคนอื่นเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับทั้งๆที่ผู้สมัครหลายพันคนหรืออาจจะถึงหลักหมื่นคนนะครับมีรายได้เฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ยากจน
อ่า
แต่ก็มาสมัครนะครับทั้งเสียกำลังทรัพย์แล้วก็กำลังกายนะครับและเสียเวลานะฮะแต่ด้วยความหวังดีต่อชาติบ้านเมืองที่จะส่งเสริมคนดีให้ได้ไปปกครองบ้านเมืองให้มีวุฒิสภาที่มาจากความโปร่งใสเป็นตัวแทนที่แท้จริงของท่านนับถือน้ำใจจริงๆนะครับเฮ้อตื่นพอดีแฮ่ แฮชแท็กอนาจใจประเทศไทยแฮชแท็กสห สหจะมาแทนนะครับแฮชแท็กสวแฮชแท็ก
สภาฮั้วแทนที่จะเป็นสวเขาก็เป็นสหสภาฮั้ว
สภาหัว สหนี้อะไรสห อ๋อสภาหัวนะครับ
สภาฮั้ว ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง